SCB SCBB SCBX คืออะไร หลายคนสงสัยในประเด็นนี้ มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ หลังจากที่ SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มีการปรับโครงสร้างกลุ่มธุรกิจทางการเงิน และบริษัท SCBX เนี่ย ก็ได้ทำการ tender offer หุ้นธนาคารไทยพาณิชย์เดิมนะคะ นอกจากจะมีการปรับโครงสร้างแล้วเนี่ย ยังมีการปรับเปลี่ยนชื่อด้วย มาดูกันค่ะว่า SCB SCBB SCBX คืออะไร ชื่อเหล่านี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนกันเมื่อไหร่ ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ บริษัท SCBX นะคะ ได้ทำการออกและเสนอขายหุ้นที่ออกใหม่ของบริษัท พร้อมกับทำการเสนอซื้อหุ้นเดิมทั้งหมดของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ โดยเป็นลักษณะการแลกหุ้นที่ออกใหม่ของบริษัท SCBX กับหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ ในอัตราส่วนเนี่ย1หุ้นสามัญของธนาคารก็สามารถแลกได้1หุ้นสามัญของบริษัท SCBX นั่นเอง การปรับโครงสร้างนะคะ ก็จะมี SCBX เนี่ยเป็นยานแม่ แล้วก็ SCB Bank เนี่ยหรือธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยก็จะมาอยู่ภายใต้ SCBX นะคะ แล้วก็มีกลุ่มธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่ภายใต้ SCBX นั่นเองนะคะ บริษัท SCBX เนี่ยเสนอซื้อหุ้นเดิมของธนาคารเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันที่ 2 เมษายนจนถึงวันที่ 18 เมษายนนะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นวันจันทร์นี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์เดิมเนี่ยชื่อย่อหุ้นเดิมนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยก็จะย่อเป็น SCB ก็จะเปลี่ยนชื่อย่อหุ้นใหม่นะคะ เป็น SCBB แทน ในวันที่ 19 เมษายน 65 ก็คือเป็นวันหลังจากที่วันสุดท้ายของการตอบรับคำเสนอซื้อหุ้นของธนาคารนั่นเองนะคะ เมื่อผู้ถือหุ้น SCB เดิมเนี่ยตอบรับคำเสนอซื้อมีจำนวนไม่น้อยกว่า90%นะคะ ของจำนวนสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดของ SCB เดิมเนี่ยบริษัท SCBX เนี่ย ซึ่งก็จะใช้ชื่อย่อหุ้นเนี่ยเป็น SCB แทนนะคะ เพราะว่าธนาคารไทยพาณิชย์เดิมจะใช้ชื่อย่อหุ้นเนี่ยเป็น SCBB แทนนะคะ ซึ่งตรง SCBX เนี่ยซึ่งจะใช้ชื่อย่อหุ้นเป็น SCB แทนเนี่ยก็จะเข้าจดทะเบียนในตลาด แล้วก็พร้อมกับเพิกถอนหุ้นของธนาคารไทยพาณิชย์เดิม ออกจากตลาดหุ้นในวันเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้แจ้งชัดเจนว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ คาดว่าน่าจะเป็น 27 เมษายน 65 ไทม์ไลน์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ วันที่ 12 เมษายน 65 เนี่ย คนที่ซื้อหุ้น SCB เดิมนะคะ ที่ซื้อตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนเนี่ยจะไม่สามารถนำไปแลกหุ้น SCBX ได้ทันนะคะ เนื่องจากการชำระราคาและส่งมอบหุ้นเนี่ยของตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยเป็น T+2 นั่นเอง วันที่ 18 เมษายน 65 คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายของการตอบรับคำเสนอซื้อหุ้น SCB เดิมนะคะของบริษัท SCBX นั่นเอง วันที่ 19 ธนาคารไทยพาณิชย์เดิม ซึ่งใช้ชื่อย่อหุ้นเป็น SCB จะเปลี่ยนชื่อย่อหุ้นเป็น SCBB แทนนะคะ และก็คาดไว้ว่าน่าจะเป็น 27 เมษายน ซึ่งบริษัท SCBX จะใช้ชื่อย่อหุ้นเป็น SCB และเข้าซื้อขายในตลาดหุ้นนะคะ วันแรก และนำหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์ที่เปลี่ยนมาใช้ชื่อย่อเป็น SCBB เนี่ยออกจากตลาดหุ้นในวันเดียวกัน ข้อสังเกตนะคะ เนื่องจากการซื้อขายหุ้นเนี่ยมีการชำระราคาและส่งมอบเป็น T+2 ดังนั้นวันสุดท้ายที่สามารถซื้อหุ้น SCB เพื่อนำมาตอบรับคำเสนอซื้อได้เนี่ยเป็นตั้งแต่วันจันทร์ที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าซื้อตั้งแต่ 12 เมษายนมาเนี่ยจะไม่สามารถนำไปแลกหุ้นบริษัท SCBX ได้ทันนะคะ แล้วก็หุ้น SCB เดิมที่กำลังจะเปลี่ยนชื่อย่อหุ้นเป็น SCBB ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ในวันที่ 19 เมษายน 65 เนี่ยที่ซื้อขายหมุนเวียนกันอยู่ในตลาดหุ้นขณะนี้จะไม่สามารถนำไปแลกหุ้นของบริษัท SCBX ได้นะคะ ถ้ายังถืออยู่ไม่ขายจนถึงวันที่ออกนอกตลาดจะเป็นการถือหุ้นธนาคารไทยพาณิชย์หรือ SCBB เนี่ยนอกตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งการถือหุ้นนอกตลาดเนี่ยก็จะมีความยุ่งยากนะคะ เพราะว่าขาดสภาพคล่อง และก็จะ ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับส่วนต่างกำไรจากการขายหุ้นนะคะ ถ้าเป็นการซื้อขายหุ้นนอกตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังจะซื้อหุ้น SCB นะคะ ในช่วงนี้ก็อย่าลืมคำนึงถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ ว่าอันนี้จะไม่สามารถไปแลกหุ้น SC ของบริษัท SCBX ได้นะคะ อันนี้ก็ถ้าไม่ได้ขายออกไปก่อนที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ออกนอกตลาดเนี่ยก็จะเป็นการถือหุ้นนอกตลาดนะคะ อย่าลืมประเด็นตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ